ถ้าวันนี้กัมพูชาไม่ใช่ฝ่ายยิงก่อนเดียวก็จะเข้าข้างกัมพูชาแต่ในวันนี้คุณเป็นฝ่ายผิดคุณต้องยอมรับในความเป็นจริงแล้วก็ยอมรับในการกระทำของผู้นำของคุณให้ได้ ใช่ค่ะ
คือในสิ่งที่เขาแถลงออกมาทุกครั้งมันจะไม่ตรงความจริงเลยมันกลายเป็นว่ามันปิดหูปิดตาคนกัมพูชาตรงเนี้ยเดลมองยังไงบ้างทำไมกัมพูชาเขาถึงได้ทำแบบนี้
ใช่ ใช่ค่ะ เดลมองว่ามันเป็นความผิดพลาดของผู้นำของเขาค่ะที่อยากจะปิดหูปิดตาประชาชนเพื่อเอาคะแนนเสียงของตัวเองภายในประเทศด้วยการ นำระบบเผด็จการเข้ามาปฏิบัติกับประชาชนของเขาค่ะ
ข้างในการรับรู้ข่าวสารนะคะเดลเดลพอจะบอกได้ไหมว่ามันเป็นยังไงมันโดนปิดกั้นขนาดไหนเพราะว่าสิ่งที่เขารับรู้ไปมันอาจจะสร้างความเข้าใจผิดให้ประชาชนเนี่ยพอเขาปิดเบือนหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ประชาชนเลือกเชื่อในสิ่งที่ผู้นำเขาพูดอยู่แล้วค่ะ ใช่มันแบบ เราจะไปแก้ไขตรงนี้ไม่ได้แล้วเขาพยายามปลุกปั่นแล้วก็พยายามกล่อมประชาชนของเขาอยู่ตลอดว่า สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันถูกต้องเขาทำเพื่อประชาชนของเขาแต่ที่จริงแล้วเขากำลังทำร้ายประชาชนของเขาอยู่ค่ะ
งานนี้นะคะดูเหมือนว่าจะยังไม่จบลงง่ายๆแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับการฟาดเดือดกันนะคะระหว่างโซเชียลไทยกับกัมพูชานั่นเองค่ะคุณผู้ชมที่ล่าสุดนี้นะคะก็ดูเหมือนว่าทางด้านของเดลนฤมลมิสยูนิเวิร์สภูเก็ตปี สองพันยี่สิบห้า งานนี้โดนสาปฉ่ำอีกแล้วล่ะค่ะหลังจากที่ทางด้านของเดลนะคะได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์ยืนข้างความถูกต้องนั่นเองค่ะซึ่งก็ต้องบอกได้เลยค่ะว่าทางด้านของเดลเนี่ยก็ถูกจับตามองกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเดลเองก็เป็นสาวลูกครึ่งไทยกัมพูชาโดยงานนี้เองนะคะหลังจากที่ทางด้านของเดลนฤมลได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์กับพี่ๆสื่อถึงเรื่องราวความขัดแย้งค่ะระหว่างไทยกัมพูชาที่มีอยู่ตอนนี้นะคะพร้อมกับบอกค่ะว่ายืนข้างความถูกต้องซึ่งการที่เดลเนี่ยมีเลือดกัมพูชาครึ่งหนึ่งไม่ได้หมายความว่าเดลจะเข้าข้างความไม่ถูกต้องวันนี้เนี่ยเดลเลือกอยู่ข้างประชาชนชาวไทยเดลเลือกทำเพื่อคนไทยพร้อมกับบอกอีกด้วยนะคะว่าถ้าหนูมงขึ้นมาเนี่ยไม่ให้เคลมค่ะและยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านของเดลเนี่ยก็ยังได้มีการฝากข้อความถึงฮุนเซนอีกด้วยค่ะบอกว่าถ้าไม่เห็นความผิดพลาดของตัวเองเนี่ยก็อย่าเรียกตัวเองว่ามนุษย์แต่ถ้าคุณเนี่ยยังพรากชีวิตผู้บริสุทธิ์นั่นหมายความว่าคุณไม่มีจรรยาบรรณความเป็นมนุษย์ซึ่งงานนี้เองนะคะก็ทำเอาพิชชี่มิสแกรนด์กัมพูชาค่ะได้มีการออกมาเคลื่อนไหวนะคะโดยก็ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอค่ะที่ทางด้านของเดลเนี่ยได้พูดถึงความขัดแย้งทางด้านของไทยกัมพูชาเอาไว้นะคะพร้อมกับข้อความที่โพสต์เอาไว้อีกด้วยบอกว่าเพราะเขาเนี่ยต้องการมงกุฎเขาจึงพูดออกมาเขาเป็นคนไทยกัมพูชาเขาบอกว่าแม่ของเขาขอโทษเขาเสมอที่ทำให้เขาเนี่ยมีเลือดพลาสติกครึ่งเขมรนะคะแล้วเธอบอกว่าถ้าได้มงกุฎในประเทศไทยเธอจะช่วยปกป้องเขมรไม่ให้เอาอะไรไปจากประเทศไทยสิ่งสำคัญคือเขาเนี่ยไปหาผู้นำกัมพูชาซึ่งแม่ของตัวเองยังอาศัยอยู่ในกัมพูชาพูดอะไรโดยไม่คิดถึงครอบครัวที่อยู่ในกัมพูชา เป็นจุดๆๆทั้งสองประเทศควรพูดอะไรให้เป็นกลางหรือเป็นธรรมไม่ใช่เชื่อคำว่าทาสีอยู่ฝ่ายเดียวแล้วกล่าวหาประเทศอื่นว่าตัวเองมีเลือดพลาสติกครึ่งหนึ่งเป็นเขมรนะคะซึ่งงานนี้เองค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านของนาโนมิสแกรนด์กัมพูชานะคะก็ยังได้มีการออกมาแชร์โพสต์ของทางด้านพิชชี่อีกด้วยค่ะคุณผู้ชมพร้อมกับมีการโพสต์ข้อความเอาไว้อีกด้วยนะคะบอกว่าคนของคุณกินเลือดสัตว์แทนเลือดเขมรค่ะโอ้โหเรียกได้ว่างานนี้เนี่ยดุเดือดเอามากๆนะคะจนชาวเน็ตไทยค่ะคุณผู้ชมได้มีการเข้าไปถล่มใต้โพสต์กันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวบางก็บอกนะคะว่าเขาเนี่ยเรียกผู้เจริญแล้วนี่คือคนที่เปิดโลกกว้างที่อยู่เมืองเจริญเขามีความคิดมีสมองค่ะนาโนเขาเรียกว่าบัวที่โผล่พ้นน้ำค่ะไม่ใช่บัวที่อยู่โคลนตมแบบเธอไม่ใช่หล่อนพูดเพราะอยากได้มงแบบพวกเธอเขาพูดเพราะเขาเห็นจริงยิงโรงพยาบาลยิงผู้บริสุทธิ์ทำได้อย่างไรโอ้โหเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมทางด้านของนาโนนะคะพร้อมกับพิชชี่เองค่ะก็ได้มีการออกมาฟาดทางด้านของเดลนฤมลแบบฉ่ำๆเลยทีเดียวซึ่งงานนี้นะคะจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ต้องรอติดตามกันอีกทีละค่ะ